นี่นะคะทุกคน อันนี้เราพาทุกคนมามาดูดาวนะคะ กล้องอะไรนะ กล้องโทรทัศน์
อืม
จุลทรรศน์เนี่ยเอาไว้ทำอะไร กล้องจุลทรรศน์เอาไว้ส่องส่องไอ้พวกจุลินทรีย์อย่างนี้เหรอ
อืม
โอ้ ดาวระยิบระยับเลยทุกคน อันนี้ อ่า ถ้าเราจะมองมองจาก ท้องฟ้า แบบแหงนมองขึ้นไปบนท้องฟ้า ฟ้าก็ มันก็พอจะมองเห็นดาวได้บ้างนะคะทุกคน ก็มองเห็นด้วยตา ตาเปล่าได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่ามันก็จะมองไม่ค่อยชัดนะคะทุกคน เราก็เลยต้องใช้วิธีการมองผ่านกล้องโทรทัศน์นะคะ โอ้ โห ดาวระยิบระยับ ตอนนี้เราก็ก็กำลังแหงน แหงนมองขึ้นไปบนท้องฟ้าเหมือนกันนะคะเนี่ย มองด้วยตาเปล่า มันก็จะเห็นแบบเป็นแวบๆทุกคน แล้วก็จะจะเร็วมาก จะไวมากอะ จนแบบบางทีถ้าแบบเราไม่ได้แบบตั้งใจมอง บางทีเราก็จะมองไม่เห็นเนี่ย
ฟ้าเริ่มโปร่งแล้ว
อืม
เป็นเวิ้งเลยทีนี้
อืม อืม อากาศดีนะคะทุกคน อากาศเย็นสบาย ก็ อ่า ปรากฏการณ์ที่ดูดาวเนี่ย ก็คือเราก็ตามข่าวเนาะ ตามข่าวในแบบ อืม อะไรอะ เกี่ยวกับดูดาว ก็คือเราก็ดู ข่าวตาม ในโซเชียลที่ว่าเขาจะ อ่า กำหนดวันว่ามันจะมีดาวให้ดูวันที่เท่าไหร่บ้างเงี้ยนะคะ แล้วก็ แล้วก็ออกมาตรงที่ท้องฟ้าโปร่งๆนะคะทุกคน อ๋อ ยุงเริ่มกัด อุปกรณ์ที่เราต้องใช้เนี่ยก็คือในการดูดาวก็ควรจะมีมีเสื่อทุกคน <laughs> ก็คือเราจะแหงนนั่งแล้วก็แหงนมองเงี้ยก็คือมันก็มันก็ได้อยู่นะทุกคนแต่ว่ามันก็เมื่อยมันก็จะเมื่อยคอนะแต่ว่าถ้าเรานอนราบไปเลยก็คือมันก็จะแบบโอ้สบายมากเงี้ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ควรจะมียากันยุงนะคะทุกคน ยากันยุง เพราะว่าตอนกลางคืนมันก็จะมียุงนะ <laughs> นี่เสียงเสียงตบยุง แต่เรามียากันยุงมาด้วยนะคะวันนี้ เราทาไปบ้างแล้วอะก็ช่วยได้บ้างนะทุกคน อืม นี่นะคะทุกคน วันนี้จะได้เห็นสักกี่ดวงแต่ก็เห็นไปไปเยอะอยู่เนาะเมื่อกี้ที่เราเห็นด้วยแบบตาเปล่าเนาะ ดูด้วยตาเปล่าก็เห็นหลายดวงอยู่เหมือนกันนะ แต่อาจจะแบบนานๆมาทีประมาณนี้ต้องคอยสังเกตอะต้องคอยแหงน แหงนหน้ามองท้องฟ้า
อืม
หืม มาแล้วเหรอ โอ้ยยุงยุง โอ้ยกัดทะลุ <laughs> ทายากันยุงแล้วนะเนี่ย <laughs> ยาสักแป๊บหนึ่งนะคะ
กลับบ้านกันไหม แต่ตอนนี้มันใกล้เที่ยงคืนแล้วนะ
อ่าโอเค ได้ได้ได้
ดาวเทียมด้วยเนี่ย
อืมดาวเทียม
ยังเชียง
ไม่ใช่เครื่องบินหรอแบบเนี้ย
เชียงยัง
ไม่ใช่ฝั่งนู้นคนละอันนะ
อ๋อคนอ่านกัน
โอ้โหยุงลงพ่อ
ตอนนี้ก็เวลา
เสียงมัน
เที่ยงคืนเที่ยงคืนกว่าๆแล้วทุกคน ตอนตอนประมาณสักสี่สี่ทุ่มเนาะที่เราเห็นกันอะสี่ทุ่มครึ่งเนาะ โอ้อันนั้นนะเห็นหลายดวงค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะลงให้ดูนะคะเป็นช็อตๆนะคะทุกคน ถ้าดูจาก ตาเนื้อก็จะเห็น ก็อ่ามีมีจนถึงวันที่เท่าไหร่นะเริ่มตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดเนาะ
อืมถึงวันที่ยี่สิบสาม
ตั้งแต่เมื่อวาน จนถึงวันที่ยี่สิบสามมีพรุ่งนี้อีกวันนะคะทุกคน พรุ่งนี้แบบอ่าถ้าใครชอบดูแบบดูดาวประมาณนี้ค่ะออก ลองออกแบบมาดูตรงหน้าบ้านดู เผื่อจะมองเห็นนะคะแต่ว่าถ้าใครที่อยู่ที่อยู่ในเมืองเนาะก็คือต้องออกไปตรงข้างนอกนิดนึง เพราะว่าด้วยแสงที่อยู่ในแบบตามเสาไฟหรือว่าอะไรมันก็จะมองมองไม่เห็น ต้องออกมาตรงที่โล่งๆงั้นก็ ขอให้ทุกคนดูดาวอย่างมีความสุขนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีราตรีสวัสดิ์นะคะทุกคน บ๊ายบาย